โอ้ย เสียงลมเปิดคลิปก็ได้ <laughs> สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเลยนะจ้ะ มือคลิปนี้ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมา นะเป็นหยังเห็นแน่ขาวๆอยู่พุ่นน่ะข้างหลังพุ่นน่ะ อุปกรณ์
อุปกรณ์เฮา
เตรียมมาเอ็ดหยัง
มาขุดหนอน
ทีแรกว่าสิพาพ่อแม่พี่น้องมาขุดมงโกบขุดหนอนจ้ะ
ขุดบงโก
บัดนี้ย่างอันขับรถผ่าน บัดนี้ก็เจอเจออีหยังขาวๆ เห็ดปวกหมู่นึง ไปเบิ่งจ้ะว่าหมู่น้อยหรือหมู่ใหญ่ส่ำใด น้องอิ๋วค่ะ ไปเบิ่งและเห็นสองดอกไกลๆเลย ขับรถไกลทางมาฮึไม่หยังขาวๆเนาะ ไปมาลุ้นกันจ้ะว่าสิหมู่น้อยหมู่ใหญ่ส่ำใด ไปลื้อเบิ่งลื้อเบิ่ง ป๊า
ยกขึ้นข้างเครื่องแล้วเนาะ
ด เฮาคือหมานแท้เนาะเตรียมอุปกรณ์มาอย่างดีแต่ว่าอุปกรณ์ก็มีสำนี้เนาะเอามาขุดหนอน แต่ว่าหมานเจอเห็ดจ้า ป๊าด
โอ้ยมีดอกตูมด้วย
มีดอกตุ้มนำบอก โอ้
โอ้ยมีดอกตูมมีดอกตูม ขึ้นมาขึ้นมา
โอ้ยสวยมาก มาดึงขึ้นแน่โอ้ย
อุ้ยมีดอกตูมอยู่อยู่มีดอกตูมนี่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 ดอกตูมเต็มเลย
ไหน โอ้ย นี่จ้ะ ป๊าดนี่นะนี่นะโอ้ผู้ยังตูมอยู่เลยนี่จ้ะ
พี่ ดอกตูม
นี่ โอ้ยลายหูลายตาขออภัยด้วยจ้ะคนดวงดีเข้าป่ามาหาหนอนพอเจอเห็ด
คนดวงดีเนาะ
โอ
บัด้ย่างหายเฮ็ดบ่เจอหยังเลยว่าไหม
ย ป๊า ดนี่จ้ะนี่จ้ะเอาเอาเอ้ยตามเดี๋ยวลื้อก่อนเดี๋ยวค่อยถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะจ้าขอลื้อก่อนจ้ะเพราะว่าเพิ่นอยู่ในป่าฮกเนาะ
ไปถ่ายรูปไปไหม
โอ้ยลมแหงขนาดจ้ะ ป๊าดอยู่ข้างทางเด้อจ้ะนี่นี่
เอ๊ะยังนี่หว่า
บ่มีไผเห็นได้จังใดจนบานเบิดเลย เฮาแทงว่าเพิ่นถ่าเฮาอยู่นี่เอง อยู่ข้างบนสิ
มีข้างใต้เลยดอกน้อยๆตรงนี้
ดอกน้อยๆก็ยังมีอยู่เลย สุดยอดขนาด
บ่ได้ อะ
อ่ะ ไปน้องอิ๋วสิขอถ่ายรูปก่อนจ้ะ งามๆก่อน หมู่แรกของน้องอิ๋วเห็ดปวกเนาะ ได้เห็นแต่แม่เก็บน้องอิ๋วก็ได้เก็บแล้วเด้อ มาจ้ะเฮามาเก็บกันจ้าบัดนี้ นี่เพิ่นอยู่ ข้างหน้าสองดอกนี่โอ้ยดอกน้อยๆอยู่เลยจ้ะแต่ว่าอยู่ข้างทางเนาะเฮาก็เลยต้องเอาเลย อ่ะขุดจวดจวดรถ
ผู้บอก อืม ยังบ่พ้นดินเลย เห็นหัวน้อยๆนี่
แม่นจ้ะ น้องอิ๋วก็บ่ได้เอามีดมาจ้ะว่าสิพากันมาขุดหนอนก็เอามาแต่เสียม บ่ได้เอามีดมาจิ้มเอาบางดอกเนาะ เฮาก็ขุดเอาจวดๆเลยคำสิเมื่อเอามีดก็ย่านเฮ็ดเหี้ยจะกลับมา
บ่มีไผเห็นบ้านอยู่มันสิเป็นของเฮาคือว่าล่ะ
วาสนา อยู่ข้างทาง จนบานเลยเนาะ
ผู้ใดกระท้วง
หมู่แรกน้องอิ๋วอุ้ยมีแต่ดอกงามๆแม่นอ้าวเขาเจ้าอะ
กลายไปกลายมาก็มีแต่คนท้วงนี่
<laughs> ทำไมผ่านทุกวันไม่เจอเพิ่นก็สิว่าแหละเนาะเฮาผ่าน
อะไรนี่
เฮาผ่านมือเดียวคือเจอแล้วดอกน้อยๆ
ต้องเบิ่งดีๆ
เห็นอยู่บ่งัดงัดทางงัด
อืมดินกับดินเหนียว
งัดทางงัด โอ้
อยู่
งัดทางงัดงัดทางงัดดินเหนียวเนาะเอายากในจักหน่อยจ้ะ
ดอกเห็ดเฮากะสีแดงๆหน่อยจักหน่อย
<laughs> ดินแดงเนาะ
อืม
อืม
ถ้ามีดเนาะงัดชึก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 เอาเลย
แม่นจ้ะ
มีดอกน้อยหนึ่ง
ต้องแนมดีๆเด้อ
เราจะเอาไปดอกใดก่อนอันนี้เนาะ
เลือกเลยแล้วตามใจคนขุดเลย
เอาแค่ถือดอกนี้
ใส่ตะกร้าตะกร้าเตรียมมาอย่างดีตะกร้าใส่หนอนบางดอกบานจนแบบไปเปื่อยแล้วเนาะเบิ่งดูค่ะ
<coughs>
อ่ะวางงามๆนะพี่น้องวางงามๆเนี่ยคนคนสวยมาเก็บเห็ดต้องเก็บสวยๆได้เห็นน่ะ <laughs> อย่างว่าแหละมากับคนหมานยังไงก็ต้องหมานบ่ได้สักอย่างก็ต้องได้สักอย่าง
คนเดียว ถูกต้องไผคนมานะ
น่ะ มากับคนหมานนี่เด้คนหมานก็ได้
คนหมาดิ
เสือลายเสือลายสก๊อตตัวนี้ใส่ยามใดหมานยามนั้นเนาะแม่นแน่
ธรรมดาเดียวอึ๊บ
มากับคนหมานเด้ซะแต่ว่าคนหมานนะคะแต่โม่จะขับรถเด้ซะน้องอิ๋วก็โอ๊ยมันยังขาวๆ
ให้เห็นก่อน
อืมจักก็เห็นแล้วแต่บ่ปากหรือเปล่านั่นน่ะ
อื ม
<laughs> คนหมานเนาะ
เอ๊ะลองเบิ่งก็อิวสิเห็นแน่เขาว่าแบบนี้หรือเปล่าเอายากเป็นดินเหนียว
นะ ดินเหนียวดินแดง
งัดแล้วก็ย่านมันหักสุดโคนเลยตัว
นี่ยาวขนาดเลยตัวนี้นี่จ้ะดอกน้อยๆ
อืมอืมหักซ้ำมันดอกบันนี้ข้างล่างไง
เดี๋ยวแน่ใจจ้ะ
ดอกนี้เอาไว้เป็นเชือกบ่เนาะ
เอาเลยเพิ่นยังไอ้นี่ได้อยู่ได้นั่นเพิ่นยังงามอยู่ได้นั่นเปื่อยไปแล้วเอาใส่เลยจ้ะ
ไม่เป็นยังพอแล้ว
เปื่อยเนาะ
ไว้นี่
ให้เพิ่นเป็นเชือกกันแล้วกันเอาตั้งป๊าดเบิ่งขนาดจ้ะหนอนเยอะแยะเลยเด้อน้องอิ๋วบ่เอาเลยแต่ดอกนี้ให้เพิ่นเป็นเชือกปีหน้าหาจะได้กินอีกเนาะ
หาเบิ่งไปเด้อมันยังบ่พ้นดินเลยอ่ะ มันบ่ใกล้เฮือนเฮาเลยเด้ พอสิได้เอาไว้ก็เลย
เฮา เฮาสิได้ย่างมาเบิ่งคู่มือก็บ่ได้เนาะมันเพิ่นอยู่ไกลเฮือนเติบอยู่ ทำดอกน้อยก็ต้องเอาเลยจ้ะ เอาเลยแหล้วดอกน้อยหั่นแหละแซ่บ
ใครจะกระทวง
ว้ายเพิ่นอันนี้พิการจักหน่อย การทางทับมาเนี่ย
สวยอยู่แต่
แต่ว่าเอาได้ดอกแข็งอยู่ก็เอาได้แล้ว
แก่อยู่ โอ้ยโอ้ย เสียมก็ไม่ได้รับมาไม่ได้ว่าเสียมมาแทงเฮ็ด
<laughs> เอามาขุดหนอน <laughs> ย้ำแล้วย้ำอีกนะจ๊ะ คนสิหมานจั่งใดก็หมาน บ่เจอหนอนจะเจอเห็ด เลือกเอา
มีดอกน้อย
อุ้ยดอกงามขนาดเลยเนาะ
กล้ามาใกล้ๆ
สวยมาก แต่ว่าเสียดายจ้ะน้องอิ๋วแกงหน่อไม้ไปแล้ว ถ้าว่าสิเอาไปแกงหน่อไม้บ่บ่เป็นหยังเราก็แกงแต่เห็ดอย่างเดียวแหละบัดนี้พอได้แกงนึ่งอยู่เด้อจ้ะ นี่เด้ สวยค่ะ
ตัวนี้ เอาก้านมันเนาะ
จ้ะกินได้อยู่ อ่ะอันนี้ได้อันนี้ได้อันนี้ได้อยู่ย่า ได้อยู่อันนี้ยังสวยอยู่
มันสิถือหมูอย่างเงี้ย
นี่จ้ะ
มันถือหมูมันพาหมูเป็นไหมคะ
เป็นหยังเฮาเมือเฮือนล่างแล้วก็ได้ดอกจ้ะ เฮาบ่ได้ให้เพิ่นอยู่นาน เอาแล้วแล้วก็ เมือเมือเฮือนเลยล้างเลย นี่เด้ ป๊าดได้เกือบเต็มตะกร้าน้อยเฮา
อุ้ยมีดอกน้อยมีดอกน้อยอุ้ยอีมีดอกน้อยเต็มเลย
บ่
อีมันก็บ่เห็นวะ
ลามเต็มเลยบ่
เออนี่เด็ยังน้อย
ป๊าดหั้นเด้ โอ้ยบานแล้วก็มีหั้นเด้ซะ
อ๋ออันนี้ เฮ็ดแต่เบื่อตัวหันหาตัวตัวนี้นี่
เออยังน้อยอยู่ก็มีแสดงว่ามื้ออื่นนี่เพิ่นยังขึ้นอยู่ทึดๆเด้
เราต้องหาอย่าง
ดอกบานก็มีดอกเน่าแล้วก็มีดอกน้อยก็ยังมี
โอ้ก้อนหิน
กำลังขึ้นก็มีอ๋อก็ขึ้นบ่พร้อมกันเนาะ
เราไม่ได้เอามีดมา
เออเอามีดมาจิ้มเอาคือสิง่ายป๊าดไอ้ด้ามสี่ห้าดอกพุ่นเด้หั่น เต็มเลยเป็นดิ่มเลย
เอา
ป๊าดสี่ห้าดอก อ่ะเอาก่อนเอาก่อนแล้วก็หาต่อ ถัดมาอีกจ้ะเมื่อกี้นี้บทแนมบ่เห็น
โอ้ย
สามดอกสี่ดอก โอ้ลมแฮงเด้อจ้าขออภัยในเสียงลมหลายๆเด้อจ้า
โอ้
มันอยู่ข้างทาง
โอ้ก้อนหิน
เสียงลมก็สิแฮงในช่วงนี้พายุเนาะ
อืม โอ้
โอ้ก้อนหิน ดอกหันเห็นแต่หัว
นี่
ยังบ่พ้นดินเลย เห็นนะ
เห็น ถามเลยบ่
แต่ว่าขุดขึ้นแล้วอะยาวๆด้วยค่ะไปเบิ่งดิ ได้ไหมบางซ้ำ ดีเห็นแต่หัวแต่นำตอนนำดินบัดขุดมาแล้วดอกยาวๆ ว้า
เต็มตะกร้าละ หาข้างหน้าก่อน
ได้แกงใหญ่นึ่งอยู่จ้ะค่อยๆย่างหาไปเพราะว่าป่าเพิ่นรกเนาะ ดอกน้อยๆก็มี
อืม
ขึ้นมาข้างบนแล้วจ้ะ ข้างบนก็หมูเนาะ หอมขนาดเนาะ ลมพัด ดอกงามค่ะ สองดอกนี้เอาได้เด้นี่
เอาละ
เพิ่นถูกทับซื่อๆจ้ะแต่ว่าเพิ่นดอกแข็งดอกงามกินได้ บูดเบี้ยวนิดหน่อย
ตาก็ไม่ได้เบิ่งในเฮ็ดเด้หาเบิ่งทางอื่นเลยนี่
<laughs>
คนคุกก็ได้
คนขุดกระเบิ่งขุดเฮ็ดนะแม่จักหน่อยก็ซ้ำเฮ็ดดอก <laughs> พ่อแม่พี่น้องเพิ่นว้ายแม่น้องเจ้านายเอ็ดพี่สัง อุตส่าห์เบิ่งขุดกำลังมันๆอยู่ อย่าเสียมหักอีกได้ล่ะ
โอ้ยบ่ฮักอะไรนะ
ว้ายสมบูรณ์ขนาดเลย น้อง
ดอกนี่สวยฮะ
น้องไส้เดือนหนูตั้งโกโดอยู่ดอกเดียวมีอีกบ่
เดี๋ยวเอาก็นี่แล้วก็ค่อยเบิ่งพี่
แถวค่ะ
นี่ดอกเดียว ดอกเดียวมัน โอ้งามขนาดดอกเดียวนี่
โอ้ ใหญ่มาก
นี่หมู่นี้ อู้ หม้อใหญ่เติบ
โอ้ โมใหญ่เติบนึงตอนแนมขึ้นมาคือสิเอ่อบานหมดแต่ก็สวยจ้ะพอดีสวยถ้าบ่มาเห็นมื้อนี้นี่มื้ออื่นย่านเน่าหมด รถผ่านกึนกันกึนกัน
หมดไป
หมด เดี๋ยวน้องอิ๋วสิ เบิ่งผลงานกันจ้ะบัดนี้ให้พี่ตามเปิด เปิดเบิ่งไกลๆก่อนย่านเพิ่นมีหมูออกอีกทางพู้นเดี๋ยวสิย่างเลาะเบิ่งจ้ะ ไปเดี๋ยวเราไปย่างเลาะเบิ่งก่อน เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเนาะผลงานเราได้หน่อยได้หลายส่ำใดจ้า นี่จ้ะ โอ้ยหอมขนาดเลยเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าสิได้หน่อยได้หลายส่ำใดนี่เด้อเท่าที่พี่น้องเห็นนี่แหละจ้ะ
หมอนโอ้ยอย่าไปค้นมันเลย
ดอกเพิ่นสวยไงประเด็นอะ
มันสิแตก
นี่จ้ะ ดอกเพิ่นอยากเปื่อยติดมือแล้วบ่บ่เนาะ
บ่มันดอกบานมันอาหาร
มาสิม่นบ่
อืมนี่แหละหม้อนึงแหละแกง
โอ้ยเฮากะหมานอยู่ได้นี่มาหาหนอนแต่เจอเห็ดจ้า ตะกร้าก็บ่ได้แม่นตะกร้าน้อยๆเด้อนี่เด้พอได้แกงน้ำหมูอยู่นี่จ้ะแต่ว่าเสียดายคลิปมื้อเช้านี้พากันแกงหน่อไม้ไปแล้วเนาะถ้าเกิดว่าเจอเร็วกว่านี้ก็สิได้แกงใส่หน่อไม้คือสิแซ่บเนาะอ่ะเดี๋ยวน้องอิ๋วก็สิขอลาเพื่อนพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนก็แล้วกันนะจ้าเดี๋ยวเฮาเอ่อถ้าน้องอิ๋วมีเวลาเดี๋ยวก็สิพาเพื่อนพี่น้องแกงแซ่บๆจ้ะแต่ว่าคลิปนี้ก็สิขอลาเพื่อนพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนก็แล้วกันเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอิ๋วในการทำคลิปหน่อยเด้อจ้าแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้าเดี๋ยวขอตัวไปเลาะเห็ดก่อนจ้ะ <laughs>